ดูนายพราน
โอ้โห
ดูว่านายพรานรอบนี้จะหมานไหม ดูบ่เห็นนายพราน
น่าจะไม่หมานแล้ว
มันอยู่ทางเทิงพุ้นว่า ได้อยู่หั่นเด้ ถ่ายคลิปได้ไหม อยู่เกาหลีเหมือนเดิมครับ
ครับ พบกับเซียนปูนครับ
ปูนกับน้องฟุกครับ ผู้บ่าวไทญ้อ อยู่เกาหลีคือเก่า
หาหน่อไม้เด้มื้อเช้า
คลิปก่อนไปหาหน่อไม้ คลิปนี้มาหาหว่านแหครับ เล็กๆ ใหญ่ๆ เราไม่เอา เราเอาเล็กๆ เอา สะดุ้ง สะดุ้ง อาจจะเป็นมือกล้อง เอาได้อีหลีเด้อหั่น พอแล้วเลี้ยงบัดนี้หั่น
ได้เลย
เอานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 โอ้โหเนาะ โอ้ หากินหมานอีหลีใด โสดอยู่ พรานปูนนี่
โอ้ โสดเลย เมียบ่มี เมียตาย
อย่าเชื่อเมียมาเบิ่งยูทูบเขาเด้อ
เมียตายเมื่อวานนี้ครับ
เอามันมา เอาคือมาดีเด้อ
มันก็
เซียนปูนครับ เซียนนครพนม ยาวๆ น้อง ยาวๆ ชื่อโย เอาได้ไอ้ สาม
สี่
ไปนำน้ำเมิด น้ำไหลหั่น <laughs> ค่อยหาว ค่อยหาว เอาได้อีหลีไอ้
โอ้ย ครับ ปลานั้นเป็นแดงเนาะ
โอ้ ปลาแซลมอน
เอา บาทสองครับ บาทสอง เซียนปูน
เดี๋ยวปลาแซลมอนด้วยนะครับ
มาดูผลงานบาทที่สองกัน
อ๋อ ปลาตัวแดงๆ เนาะ
ปลาเกาหลีหั่นแหล้ว
โอ้ แดงสับ มันเจ็บไปสับ
โอ้ ซอยจุไหมท่าน
ปลาตัวงามเม็ดอ่ะ
เอาไปเลี้ยงเลย ปลาอะไรครับนี่
เปียกหน้าให้อยู่นี่ โอ้ ปวดเดียว โอ้ย มือ
มาเบิ่งรอบสอง
มือเย็น มือชึกน้ำมา น้ำอะไร
ตัวเล็กเราจะไม่เอานะครับ ตัวเล็กเราจะคัดเอาแต่ตัวใหญ่เราจะไม่เอานะครับ
ชีตะเวนกำลังตกดิน
เราจะคัดเอาแต่ตัวเล็กๆนะ
บรรยากาศ มา หนึ่ง สอง สาม
มันก็มันเป็นขนม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอารอบนี้ไล่ก็รอบเสียว 10 11 15 ตู้ สอง สาม สี่ 15 16 เอามันม่านพันในพัน ใหญ่ๆ แล้วไม่เอา เราเอาเล็กๆ บรรยากาศ
ห้องน้ำไหล
ได้อยู่ได้หั่น เอาบ่มากคือน้ำไหล
หมานอยู่ ถือว่าหมานอยู่นะ
หมานอยู่ ครับผม โอ้ จะได้ลูกได้เมีย อุบลเนาะ โอ้ ผิดไป
ผ่านเมียตายแล้วนะ
ม่านไอ้
เอาครับเที่ยว
ใส่ถุงพร้อมเลย
นี่
ค่ารถขวฮอดเก็ตพู้นแล้ว
อ๋อ งามมันนี่ดิปลานี่เนาะ ปลา
สู้ด้วยผู้คัน
สีอย่างสวยอ่ะ
เฮ้ย บาทละ 10 ก็เอาละ 30 ตู้เลย สองคนกินปลาเลย ผู้บ่าวนครพนมครับ ทุกคนโสดๆ เด้อ FC เด้อ มาฟังภาษาญ้อนครพนมนี่ ม่วนเด้ เอา เจ้า เจ้า เอาละ ไปไกลแท้ เพื่อขึ้นฟัง อยู่กับพี่มันลำบากนะ เกาหลียามแลงๆ
กินปลาขนาด มันลบไปได้ยัง
อ้าว หลุดพุ้นน่ะ ตัวพุ้นหลุดพุ้นน่ะ ทางหลังพุ้นน่ะ
มาทางหลัง สักลายมา
น้องฟุกมือกีตาร์ มือเก็บปลาครับ เอา เอามันม่านเด้อ เอา ไปเบิ่งในติ๊กต็อกเด้อ สิลงติ๊กต็อกเด้อ เอามันม่านได๋ ผู้บ่าวคนไทยในเกาหลีหั่น หากินมันม่าน หากินบ่ม่าน ผู้สาวบ่มักได๋
บ่หล่อแต่หากินม่านครับ จะสาธิตการหว่านแหให้ดูนะครับ ลึก
ๆ อ๋อ ลงทุนขนาดอ้าย เสื้อเกือบลงน้ำพุ้นน่ะ ดูนายพราน โอ้โห ดูว่านายพรานรอบนี้จะหมานไหม ดูบ่เห็นนายพราน
น่าจะไม่หมานแล้ว
มันอยู่ทางเทิงพุ้นหว่า ได้อยู่หั่นเด้ วันนี้พอแล้วแลง เอาละ โอ้ย ได้เป็นโลครับพี่น้องเอ้ย ก็เลย อ๋อ ได้เป็นโลอีหลี ประมาณ 1 กิโลครับ เซียนปูนกับเซียนฟุก บ่าวฟุกมือกีตาร์
เดี๋ยวท่านสะขาดพวกลงกันแล้วไม่ได้กิน แต่ว่ามายิ้มไม่ซื่อเลยอ่ะ
เกาหลียามแลงๆ พอแล้วแลงครับ ผู้บ่าวคนโสดหากินแลง ผู้บ่าวนครพนม พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย